สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราสองคนนะคะ จะพาไปนั่งรถรางกัน มาเริ่มที่จุดแรกกันเลยค่ะ
ครับ ไปกันเลยครับ
จุดแรก ศาลาพักรถ นิสิตส่วนใหญ่มาจากตลาดน้อย และอาศัยในหอใน จุดที่สอง พลาซ่า จุดที่สาม ตรงข้ามคณะบัญชี จุดที่สี่ ตรงหน้าเซเว่นในคณะวิทยาศาสตร์ตึกสอง จุดที่ห้า สามารถลงได้หน้าเทคโนวิทยาศาสตร์ ตึกสองและตึกหนึ่งได้ จุดที่หก สถาปัตย์ และสามารถไปห้องสมุดได้ จุดที่เจ็ด ข้างศิลปกรรม และคณะบัญชี จุดที่แปด ข้างคณะบัญชี ตรงข้ามกับอาคารพละ และสามารถรอรถสายได้ จุดที่เก้า ก่อนเข้าซอยอาร์เอ็น ตรงข้ามกับอาคารพละ
ครับ จุดที่สิบนะครับ หน้าตึก อาร์ เอ็น นะครับ นักเรียนสาธิตนะครับ ส่วนมากจะมารอรถรางนะครับ ที่สิบเอ็ดนะครับ หน้าตึกคณะมนุษยศาสตร์นะครับ จุดที่สิบสองนะครับ หน้าคณะการเมืองการปกครองนะครับ คณะดุริยางค์ก็สามารถขึ้นมาได้นะครับ และสามารถไปห้องสมุดได้ด้วยนะครับ
สิบสาม คณะเภสัชศาสตร์ และคณะสิ่งแวดล้อม
จุดที่สิบสี่
ครับ หน้าคณะพยาบาลนะครับ แล้วก็สามารถไปห้องสมุดได้ จุดที่สิบห้านะครับ หน้าคณะวิศวะและคณะสารสนเทศนะครับ จุดที่สิบหกนะครับ สาธารณสุขนะครับ จุดที่สิบเจ็ดนะครับ ตรงสะพานใกล้คณะเทคโนครับ จุดที่สิบแปดนะครับ ตรงหน้าตลาดน้อยครับ
ในวันจันทร์ถึงศุกร์ รถรางจะวิ่งในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกา และในวันหยุดรวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ รถรางจะวิ่งในเวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกา รถรางมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คัน แต่ละแต่ละรอบวิ่งทั้งหมด เจ็ด คัน โดยในชั่วโมงเร่งรีบ รถรางจะเคลื่อนที่ทุกๆ สามนาที ห้านาที เจ็ดนาที ตามลำดับ